ครับผมก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมยุคทองแห่งการค้านะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ คือเราต้องส่งไอเทมนะครับ หรือทำการแลกเปลี่ยนไอเทมนะครับ ที่ต้นไม้แห่งความหวังนะครับ หรือรถไฟเรนนี่หมีนะครับ หรือที่ร้านริมหาดนะครับ จะได้รับคะแนนการค้านะครับ อ่ายิ่งเป็นไอเทมที่ใช้เวลาผลิตและวัสดุจำนวนมากนะครับ ก็จะได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นนะครับ อืม ผมว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมแถมนะ ผมว่าดีนะครับ ก็ของก็มีเพียบเลยนะเนี่ย ส่วนผมเนี่ย <laughs> คือทำคะแนนเกินแล้วนะครับเนี่ย ก็ทำคะแนนได้ แปดพันเก้าร้อยสามสิบสอง คะแนนครับ โห คนนี้ทำคะแนนได้ สามแสนเลยอะ คือสุดยอดมากเลย แล้วก็มีระดับ top ด้วย top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้ได้ หนึ่งหมื่น เพชรเลยนะเนี่ย ผมได้ top ที่เท่าไหร่เนี่ย แปดพัน คะแนน อยู่ที่ top หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ได้ สองพัน เพชรนะครับ ก็เดี๋ยวมารับรางวัลเลยแล้วกัน นี่ครับ มันจะบอกนะครับ นี่ครับ แปดพันเก้าร้อยสามสิบสอง นะ ก็ได้ สามร้อย เพชรนะครับ เป็นเพชรฟรีนะครับ อ่ะ หนึ่งร้อย คะแนนก็ได้เป็นนี่ครับ เป็นตั๋ว สองร้อย คะแนนก็เป็นแตรนะครับ แตรสุ่มคุกกี้ตัวใหม่นะ สามร้อย คะแนนก็ได้เป็น หนึ่งหมื่น เพชร สี่ร้อย คะแนนก็ได้เป็นตั๋วสุ่มสมบัติ ห้าร้อย คะแนนก็ได้เป็นลูกกวาด หกร้อย คะแนนก็ได้เป็นเสา เจ็ดร้อย คะแนนก็ได้เป็นชิ้นส่วนท็อปปิ้งนะครับ แปดร้อย คะแนนก็ได้เป็นเนื้อนะครับ หนึ่งพัน คะแนนก็ได้เป็นเข็มทิศ หนึ่งพันสองร้อย คะแนนก็ได้เป็น สองหมื่น ทองนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย คะแนนก็ได้เป็นตั๋ว หนึ่งพันหกร้อย คะแนนก็ได้เป็นลูกกวาดนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนก็ได้เป็นสบู่ สองพัน คะแนนก็ได้เป็นตัวสุ่มคุกกี้นะครับ สองพันห้าร้อย คะแนนก็ได้เป็นเพชรสามร้อยนะครับ อ่ะ ก็ได้มาฟรีๆเลยนะ ก็ใครขยันส่งนกที่ต้นไม้อ่ะ หรือแลกเปลี่ยนสินค้า คือสุดยอดเลยเนี่ย ได้มาฟรีๆเลย คือเป็นกิจกรรมแถมนะเนี่ย คือดีมากเลยนะครับ กิจกรรมนี้นะ ได้ของมาฟรีๆเลย อ่ะ โอเคครับ ก็มารีวิวกิจกรรมเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ